สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอพระเครื่องหลวงพ่อถิรวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นพระเนื้อดินพิมพ์ขุนแผนนะครับ ปีลึกออกพ.ศ. 249 กว่านะครับ ถึงพ.ศ. 2505 นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ขุนแผนนะครับ ข้างล่างปั๊มเป็นตาชฎานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นวัดที่ มีตำนานเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับผม ก็เลยมีพระขุนแผนนะครับ พุทธคุณเด่นมากนะครับ เมตตามหาเสน่ห์นะครับ นี่นะครับ เป็นพระดีปีลึกนะครับ ของจังหวัดสุพรรณนะครับ สงวนราคาแค่หลักร้อยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พุทธคุณหลักล้านครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ